สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ บรรยากาศเย็นๆหลังเลิกงานนะคะ เดินมาชมดอกดาวกระจายดอกไม้สวยๆ ที่เราจะได้สดชื่นเพิ่มพลังก่อน อาบน้ำกินข้าวพักผ่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอโกนิมานะคะ อโกนิมา ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้นนะคะ แตกใบใหม่ขึ้นมา อันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ได้ทันได้สังเกตนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือรากอากาศของ นี่ค่ะ เป็นรากอากาศของต้นบอระเพ็ดนะคะ นี่ค่ะ กิ่งเขาอยู่ข้างบนนะคะ พอดีเลย มีคนเขาสั่งหลานสาวมาว่าอยากได้ ต้นบอระเพ็ดไปทำพันธุ์ ก็เลย หลานสาวก็ใช้ ตะขอเกี่ยวลงมานะคะ จากข้างบนนะคะ อันนี้เขาก็เลย แย่งรากอากาศลงมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้รากอากาศยาวนะคะ ลงถึงพื้นดินแล้วด้วย อันนี้นะคะ ก็จะมีเถาของ ต้นอะไรนะลืมแหละ คอยจะ ลงมาตะขึ้นไปต่ายนะคะ อ๋อ ต้นดอกขจรค่ะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็รอลุ้นนะคะ ว่าจะมีดอกให้อีกหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีดอกหรือเปล่า ถ้าเรามีดอกมีลูกก็ รอไปอีกหนึ่งปีนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ ว้าว ดีใจมากๆเลยนี่ มิกกี้เมาส์ออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่บอกว่า อุดหนุนคุณยายมานะคะ ต้นละสามสิบบาท นี่ค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ มิกกี้เมาส์จริงๆนะคะ นี่ เพราะว่าถ้ามีดอกแบบนี้นะคะ ตามตลาดนัด หรือตลาดทั่วไปที่เป็นตลาดต้นไม้นะคะ เขาจะขายอยู่ต้นละร้อยบาทนะคะ สำหรับมิกกี้เมาส์นะคะ นี่เริ่มดอก เริ่มออกดอกแบบนี้แล้วโหดีใจมากๆเลยนะคะ จะได้มีเดี๋ยวจะ คอยตอน คอยตอนกิ่งเขา ส่วนตรงนี้ก็เป็นดอกบัวดินนะคะ อันนี้ตาตอนเช้าดอกจะบานเยอะนะคะ อันนี้ตอนเย็นก็เริ่มหุบก็มีนะคะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เช้าค่อยมาถ่ายใหม่ นี่ สีชมพูสวยๆหวานๆเลย สีขาวอมเหลืองนะคะ สวยมาก อัญชันดอกสีน้ำเงินก็สวยนะคะ อัญชันดอกซ้อนนะคะ ตอนนี้อัญชันดอกสีขาวก็ฟันต้นแม่เขาออกไปแล้วนะคะ ก็รอต้นลูกก็ยังไม่โตนะคะ ยังไม่มีดอก ส่วนตรงนี้ก็สับปะรดสีของนาเล็กนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้แยกกอนะคะ ยังไม่มีเวลาเลยเหนื่อยจัง อันนี้ก็มีอยู่ข้างในนู้นอีกกอหนึ่งนะคะ นี่คือบานเย็นดอกบานเย็นสีบานเย็นจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ สีบานเย็นที่ชื่อว่าดอกบานเย็นนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ หอมอ่อนๆหอมชื่นใจนะคะ ลาลมโชยมานี่จะได้กลิ่นหอมเลยนะคะ เข้ามาเดินดูตรงนี้ นี่ค่ะ ใบบอนแหว่งซะแล้ว ใครกินไปซะแล้ว โอ้ my god บอนกำลังใบสวยๆ ใครกินไปซะแหว่งไปเลย อันนี้ก็อยู่ในร่มนะคะ อันนี้เป็นบอน บอนของเยสมนะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแหละ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบานเย็นดอกสีเหลืองนะคะอ่าสีเหลืองสดสดสดใสนะคะ ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆชื่นใจนะคะ นี่บานเย็นนี้เขาจะไม่ตายนะคะ ถึงเราไม่รดน้ำต้นเขาจะเหี่ยวกิ่งก้านจะหายไปนะคะ พอฝนตกลงมา หรือว่าเรารดน้ำเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะได้สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราจะปลูกแยกกันไว้นะคะ จะไม่ได้ปลูกรวมกันนะคะ กลัวเขาผสมสีนะคะ ก็จะได้กอใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอเก็บเม็ดเขานะคะนี่ค่ะ เขาจะมีเม็ดให้เราเก็บขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ ช่วงนี้ ก็เราก็จะเก็บเอาไปเพาะหรือว่าไปหยอดเลยก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการว่าจะปลูกตรงไหน จะปลูกให้เป็นแถวทิว หรือว่าเราจะปลูก เป็นใส่กระถางก็ได้นะคะ เป็นไม้ประดับ ส่วนมากก็จะปลูกกับศาลนะคะ หน้าศาลพระภูมิ หน้าศาลตายาย ก็คือเขาเป็นไม้โบราณแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นพญากาหลงนะคะ อันนี้ก็เริ่มบ่ายเย็นก็จะมีดอกเป็นสี สีม่วงเข้มนะคะ อันนี้ก็เป็นสีอ่อนนะคะ สีส่วนสีเหลืองนี้ยังไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเขาโรยไปหมดแล้วนะคะ เช้าขึ้นมาแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะนี่ค่ะ แบบดอกนี้นะคะ ตอนเช้าก็จะเป็นสีเหลืองมานะคะ และอันนี้ก็จะเป็นสีม่วง ส่วนอันนี้ก็จะเข้มขึ้นนะคะ วันนี้เย็นๆก็พาเพื่อนๆมาชม ดอกไม้ยามหลังเลิกงานนะคะ เพื่อเพิ่มพลังความสดชื่นนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ